สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับลุงบุญมาครับ มื้อนี้ ลุงมาเล่าความฝันให้ฟังครับ ว่าฝัน ฝันแล้วได้ว่าซั่นอยากฟังบ่ ก็ขอโทษขออภัยเด้อเลขมันบ่เข้าสามตัว แต่ว่าลุงบุญมาก็ได้อยู่สองตัวล่างคือสามหนึ่ง คืองวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เราฝันเกี่ยวกับรถครับ ที่ว่ามันลงท้ายด้วยหนึ่งสามสามหนึ่ง ซึ่งมันไปออกเลขล่าง งวดนี้ครับหนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ด เลขงวดนี้ อาจจะเป็นเลขสามตัว เลยก็ได้ มื้อนี้ครับเราเล่าความฝันให้ผมฟังว่า ผีเจ้าที่เขียนเลขให้โต๊ะใหญ่ซำช้าง ผมก็เลยว่า ใหญ่ขนาดนั้นเลยครับ มันใหญ่ขนาดนั้นเลยบ่ พ่อบุญมาหรือลุงบุญมาครับแกย้ำออกจากปากว่าเลขที่เราเห็นนะคือมันใหญ่เท่าช้างเลยนะ มันใหญ่ซำช้างเลย ไม่ใช่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดอก มันอาจจะมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้คือเห็นเต็มตาเลยคือมันเป็นเลข ที่ใหญ่เท่าช้าง เราบอกว่าในความฝันนี่คือเราว่าเรากำลังนั่งกินข้าว นั่งกินข้าวอยู่หน้ากระต๊อบเถียงนา คือเถียงนาเราเนาะมันจะบ่มีอ่า จะบ่มีแอมกันดอก แต่ว่ามันไม่ใช่ฤดูทำนาไม่ใช่ฤดูเกี่ยวข้าว แต่ว่าเราจำบ่ได้ดอกในความฝันว่า บ่ฮู้ว่าจะไหนคือตัวเองได้นั่งกินข้าวอยู่ในเถียงนาและก็ไม่รู้ว่าเถียงนาตรงนั้นคือมันเป็นนาใครด้วยซ้ำ เรานั่งกินข้าวอยู่แล้วจู่ๆอ่ะ มีคนอ่ะ อยู่บนหลังช้าง แก่ๆคนหนึ่งอ่ะ นั่งอยู่บนหลังช้างมาเสร็จปุ๊บแล้วก็มาลงต่อหน้าต่อตาของลุงบุญมาอยู่ในเถียง ลงโดดลงจากสักช้างนั่งปุ๊บเลย แล้วก็มองมาตรงที่ว่าลุงบุญมากำลังนั่งกินข้าวอยู่ ซึ่งลุงบุญมาฟังภาษาของแกไม่รู้เรื่อง ลักษณะเหมือนเฮาเป็นคนไทยแล้วเขาพูดภาษาต่างประเทศนะแล้วลุงบุญมาแกฟังไม่รู้เรื่องว่า ชายแก่ๆคนนั้นพูดอะไร ฟังบ่ออกเลย พยายามฟังกี่รอบฟังกี่รอบก็ฟังไม่รู้เรื่อง แล้วจู่ๆอ่ะ ผู้ชายคนแก่น่ะย่างมาใกล้ๆ แล้วมาขอมาขอข้าวไม่ได้มาขอสินะ มา เอามือน่ะ มาหยิบกับข้าวของลุงมาเนี่ยเอาไปให้ช้างกิน ลุงบุญมานั่งกินข้าวอยู่ในเถียงนา แล้วช้างมากับคนคนโดดลงช้างมาพูดภาษาต่างประเทศแล้วลุงบุญมาฟังไม่รู้เรื่อง จู่ๆแล้วเดินมาหยิบกับข้าวของลุงบุญมาที่นั่งกินอยู่เอามาให้ช้างกิน ช้างกินข้าวของลุงบุญมา ลุงบุญมาก็ได้นั่งแต่อึ่งเนาะไม่กล้าเถียงไม่กล้าฟังเพราะตัวเองฟังไม่รู้เรื่อง หลังจากนั้นแล้ว ช้างกินแล้ว ควานไอ้อย่างนั้นคือเนี่ยควานช้างกินต่อจากช้าง บัดพอกินหมดแล้ว เอาตลับปินโต้จานนะครับมาให้ลุงบุญมา เกลี้ยงเลย ไม่เหลืออะไรสักอย่าง ลุงบุญมาก็ได้แต่แนม แล้วก็ แนมตาม ไม่กล้าทักไม่กล้าท้วงไม่กล้าถามเพราะว่าช้างมันใหญ่มาก ช้างตัวบักใหญ่ ง่าสวยมาก แต่ไม่ใช่ช้างเผือกไม่ใช่ช้างอะไรหรอกคือ ช้างทั่วไปแหละแต่ตัวมันใหญ่มาก แล้วจู่ๆอ่ะตอนที่ว่า ควานช้างเนี่ยคือโดดขึ้นไปบนบนอ่าหลังหลังช้าง แล้วช้างกำลังเอียงตัวกลับ ลุงบุญมาเห็นตัวเลขในข้างช้าง ตัวบักใหญ่หนึ่ง ไม่รู้ว่าใครเขียนไว้ เลขที่ว่าลุงบุญมาเห็นน่ะมันเป็นตัวดำๆมันเหมือนกับลักษณะว่าช้างนี่คือไปนอนขี้ตม ไปนอนขี้โคลนแล้วขี้ขี้โคลนมันติดในตัวช้างแล้วมันเป็น มันเป็นคล้ายๆว่ามันเป็นลักษณะภาษาอีสานว่ามันจะเป็นเขิบๆติดอยู่ใช่ไหมมันเป็นรอย รอยขี้ตมมันติด เห็นเป็นตัวเลข เก้าสองศูนย์ ติดอยู่ข้างตัวช้าง ผมเลยถามว่า ข้างซ้ายหรือข้างขวา ลุงบุญมาบอกว่าข้างซ้ายเพราะว่าช้างหันหน้ามาหาเราแล้ว เลี้ยวขวา เอียงขวาไปแล้วก็เห็นท้องช้างด้านซ้าย สู่ไอ้เก้าสองศูนย์ที่ว่าลุงบุญมาเห็นในความฝัน หลังจากนั้นแล้วลุงบุญมา ไม่ได้กินข้าว กินไม่ลงเพราะว่ากับข้าวมันไม่เหลือ ได้แค่มองว่า ช้างตัวนั้นมาจากไส ควานช้างคนนั้นเป็นใครบอกภาษากันไม่รู้เรื่อง ลุงบุญมาเราก็เลยของใจเราก็เลยย่างมา ย่างมาตรงที่ว่าสั่งสั่งกินข้าวอ่ะ จู่ๆครับลุงบุญมาเดินมาแล้วตัวเองนี่คือเอา ย่างมาเนาะโดยที่ว่าไม่รู้ว่าช้างมันขี้แกก็เลยเดินมาเหยียบขี้ช้างครับเต็มๆเลย กล้องบักง่ายหนึ่ง หลังจากนั้นครับ แกก็เลยไม่คิดว่ามันเป็นขี้ช้างแกก็เลยจับเบิงมันเป็นอะไรแป๊ะๆเหนียวๆเขียวๆนะแกก็เลยเอามือไปจับเบิงครับเอามาดมเหม็นมาก แกก็เลยรู้สึกตัวตื่นนี่คือความฝันของลุงบุญมา ศูนย์เก้า อ่าเก้าสองศูนย์เห็นในเห็นเลขใน ลำตัวช้าง เราบอกว่า เลขเนี่ยใหญ่เท่าช้าง แสดงว่าจริงๆครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์เลยคือ เลขมันใหญ่เท่าช้างจริงๆครับเพราะว่าเลขมันเขียนอยู่ในท้องช้าง คือเก้าสองศูนย์ ลุงบุญมาเราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นผีเจ้าที่ อาจจะสื่อสารกันบ่ฮู้เรื่องก็เลยฟังบ่ฮู้เรื่องสินะ อาจจะมาขอข้าวให้ช้างข่อยกินแน่ช้างข่อยเมื่อยสินะ แต่ว่าพ่อบุญมาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะเพราะว่าควานช้างครับมาหยิบเอาข้าวเลยมาให้มาให้ช้างกินเลยสินะ อาจจะอาจจะขออะไรก็ได้แต่ว่าเขาฟังบ่ฮู้เรื่องว่าซั่น ลุงบุญมาก็เลยคิดว่าน่าจะน่าจะเป็นผีเจ้าที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ หรือล้านเปอร์เซ็นต์ก็เป็นไปได้ครับแล้วก็เลขเนี่ย มันอยู่ข้างช้างนะคือตัวใหญ่เท่าช้างจริงๆครับล้านเปอร์เซ็นต์เลยเลขใหญ่เท่าช้างมันไม่ใช่สีแดงไม่ใช่สีดำแต่ว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกับขี้โคลนขี้ต้มที่ว่ามันแห้งแล้วมันกลายเป็นตัวเลข ครับ ลองมึงครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดแต่สิ่งสำคัญครับ ลุงบุญมาเพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะเหยียบขี้ช้างแล้วก็ จับขี้ช้าง งวดนี้เลขอาจจะออกก็ได้ ตัวเลขที่ว่าลุงบุญมาเพิ่นบอกเพิ่มเติมครับ เก้าสองศูนย์ก็จริงแต่ว่า ช้างมันหนึ่งช้างมีหนึ่งเชือก คืออาจจะเป็นเก้าสองหนึ่ง หรือจะเป็นตัวกลับเพราะว่าช้างเลี้ยวกลับหรืออาจจะเป็นหก สองศูนย์ หรือหกสองหนึ่ง ก็ได้เนาะอันนี้คือเป็นคำพูดของลุงบุญมาเลย ตัวเดียวไม่เดียวคือเก้าสองศูนย์ แต่ว่าตัวเลขที่ว่าลุงบุญมาแกแกตีเพิ่มเติมอาจจะเป็นเก้าสองหนึ่งก็ได้ หกสองศูนย์ตัวกลับก็ได้หรือจะเป็นหกสองหนึ่งตัวกลับก็ได้ หรือว่ามันจะมาตัวเก่าไหม ตัวเก่าคือเมื่อกี้มันหาศูนย์สี่เนาะหรือวันนี้ถ้าเป็นช้าง มันจะเป็นหาศูนย์เก่าหรือเปล่า เนาะเพราะมันเป็นช้าง แล้วก็มีขี้ด้วย ผมว่าน่าจะไม่เกี่ยวครับผมคิดว่าเลขน่าจะอยู่ในในใน ตัวสร้างอะไรเก้าสองศูนย์ครับ ตัวเดียวไม่เดียวเลยคือเก้าสองศูนย์ผมก็คิดว่าสละคือเก้าสองศูนย์ครับเราเบิ่งอะไร งวดนี้ครับขอให้ทุกครับลองจดไว้แค่ไว้ก็ได้เผื่อตัวเลขมันจะมาครับ ก็ขอให้ทุกครับโชคดีกันมาครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ด